ค่ะ หลังจากที่หนูทำไปมันจางลงค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
มีคนทักบ้างไหมคะว่าแบบมันจางลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีค่ะ
แล้วแล้วแล้วเราบอกไปว่าไงคะว่าแบบไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย
ไปเลเซอร์มา
ระหว่างทำรู้สึกยังไงบ้างคะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บมากค่ะ
อืม
ก็คือทนได้เนาะ
ใช่
อืม
แล้วเพื่อน
มีรูปเก่าของน้องไหม
เพื่อนทักไหมคะ
มีคำตอบไหมคะ
ทักค่ะ
อืม ว่าแบบ เอ๊ะ ปานเราอยู่ดี ๆ ก็หายไป อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยครั้งแรก
อันนี้เวลาเราแต่งหน้า ก็คือแทบไม่เห็นเลยเนาะ แทบไม่เห็นรอย
อืม
ได้เลยพี่
ตา ก็บอกแล้วว่าจางลงเยอะมาก
มองไม่เห็น
ได้เลยได้เลยพี่
จะได้ลงไงอะ
ไม่ได้ ถือไม่ได้เดี๋ยวหนูจะปรับลง
<clears throat> อา ของแม่
เยอะมากเลยอะ
ตรงไหนลูก เหมือนมันไม่มีแล้ว
มองไม่เห็น
เดี๋ยวให้น้องไอเดนเองนะ นี่นี่นี่อันนี้คราวนี้คราวแรกน้องทำตอนสองธันวาหกหกอืม
อืม แต่ในแล้วพอแล้ว
จางมาก
หนูว่ามันตรงไหนกระจกให้น้องหน่อย หายไปแล้วรอยสิวนี่กว่าอีก
ต่อไปค่ะ
ลงให้หน่อย มันรู้สึกว่า อันนี้เหรอจริงๆมันมีเงาเงาอารมณ์นี้ใช่ไหมถ้าจะมันจะมีเนาะโอเคแค่เงาเงาเงานิดนิดนี่เนาะโอเค
เห็นเงาขอบตาค้ำเฉยๆ
มัน ทำตาแบบไม่ได้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีอ่ะน้องก็เลยไม่ได้มาแล้วตั้งแต่กรกฎาคมปีหกเจ็ดเพราะว่ามันมันจางแล้วทำครั้งนี้ก็ไม่ไม่ต้องทำอีกก็ได้นะมันแบบมันจางเหรอลูก
โอ้ติดสายให้พี่หลังใส่
ไม่ไหมเออ
หนึ่งสองสาม
ที่ผ่านมาก็คือทำ Picosecond Laser ขึ้น เจ็ดห้าห้า นาโนเมตรมาตลอดนะคะ ก็คือทำมาคราวนี้เป็นทำมาแล้วแปดครั้ง ล่าสุดก็คือกรกฎาคมปีหกเจ็ดอ่าดิดๆเหมือนเดิมนะเอาหกโค้งมาดูค่ะแอนหน้าขึ้นนะลูกนะ โอเค เออ น้องเปลี่ยนหัวลูก ปกติต้องจัด ปานปกติทำเดือนละครั้งนะคะ แต่น้องทำมาแล้วหลายครั้งแล้วมันก็จางไปแล้ว อืม ปานก็คือมันไม่ได้กลับมาเป็นแบบจากโดนแดดนะ ก็คือหายไปแล้วหายไปเลย
แปดเอ็ม
แปดเอ็ม และถ้าคนที่เป็นแบบทั้งหน้าอย่างเงี้ย ก็เห็นคนที่ทำประมาณครั้งที่สิบเขาก็ไม่ไม่มาแล้วอ่ะแต่แบบเป็นทั้งที่หน้าที่ตานะคือปานแบบสีเข้มมากแดงเข้มจัด ตาคือเปลี่ยนชีวิตเลย หลังทำก็ไม่มีอะไรเมื่อกี้ทายาชาอย่างเดียว อืม อืม ทาครีมมอยเจอไรเซอร์อะไรทั่วไปก็ได้ เรียบร้อยเปิดตานะคะ ขออนุญาตเปิดตานะคะเดี๋ยวลองลุกได้เลยนะลูก
เอานี้ก่อนก็ได้อาจารย์
โอเค
เอาค่อยแกะนะ
ถือชอบ
อืม อืมเดี๋ยวให้วิวให้วิวถือแล้วก็แมวถ่าย
หลักการก็คือเดี๋ยวที่เรายิงเลเซอร์ลงไปมันจะดูขาวๆสักพักมันจะแดงๆนะคะ แล้วก็เอ่อทายาแก้ระคายเคือง ทาพวกครีมกันหนกกันแดดอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ มันไม่เป็นแผลสดหรอกแต่ว่าเลี่ยงแดดนิดนึง ทำเดือนละครั้ง ก็แล้วแต่สีปานที่เข้มขนาดไหน ถ้ามันเยอะนะคะ ก็อาจจะหลายครั้งกว่านี้หน่อย แต่อันนี้น้องมันเป็นนิดเดียว เจ๊เจ๊ search ในออนไลน์ให้หน่อยว่ามีไหม
หนูหาแล้วมันไม่มีหมอหนูถ่ายรูปไปแล้ว
ไม่มีไหมอ่ะ ไม่มี
อืม มันขึ้นแต่สายแมสเราไง ไอ้แมส
สายแมสใหญ่ใช่ไหม
ไอ้คล้องแมสเราใช่ค่ะ
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้ว
ทายา
ปิด
เรียบร้อย อืม เดี๋ยวทายา อืม